ได้ยินไหมอัลฟาวัน เรามาถึงที่หมายแล้ว เตรียมตัวโดดได้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะลงไปเก็บปืนแล้วก็ยิงคนมันให้หมดเลย จังหวะนี้เราก็ต้อง รอโดดอย่างเดียวดูแมปหน่อยโดดไหนดีวะ หาที่โดดก่อน ตรงนี้ตรงนั้น ตรงนั้นตรงนี้ ตรงนี้ เออ โดดตรงนี้ ไป let's go เกมเปิดใหม่มันก็ต้องลองสักหน่อยครับเว้ย บอกเลยว่าโดดลงไปนี่ผมมีประสบการณ์การยิงปืนในเกมมือถือมามากกว่า ห้าสิบ ปี ลงไปผมต้องยิงได้สักตัวแหละครับ เอาเฮ้ยสวัสดีน้องชายมันโดดอะไรตรงนี้ล่ะเฮ้ยขอยิงบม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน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  เรียวปั๊บเรียวปั๊บยิงก่อนเปล่าปะ ยิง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 เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยประสบการณ์สิบปีเกิน เอ้ยลากเบาๆหน่อยก็ได้ ที่นี่ เออจะ ไอ้พวกโง่เอ้ย โดนส่งมาคุกเลยมึงไปไหนมึงไปไหนมึงมาเนี่ยอะไรเอาหินไป ขว้างไม่โดนเอ้ยโดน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  อยู่ข้างในเหรออยู่ข้างในเหรอมานี่ดิต่อยต่อยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ต่อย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 วืดต่อยวืดต่อยวืดเอาไปไหนแล้ววะเฮ้ย เอาวัดเออ แป้งไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เอาหายอ๋อน่าจะลงไปข้างล่าง มามาหาคนต่อ อืมนี่เจอแล้ว เออแป๊บแป๊บแป๊บต่อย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 แป๊บหนึ่ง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  วิ่ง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 สไลด์หนีออกมาก่อนเอ้ย มาเว้ยได้ลงสู้แล้วว่ะ มาน้องพี่จะกลับลงไปสู่สนามรบของพี่มานี่เลยมาให้กูฆ่าเดี๋ยวนี้อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะหาแป๊บหาแป๊บฟังเสียงฟังเสียงถอยมาก่อนกลัวกลัวเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเล็งยีตายดีไงน้อง
อัลฟาวันกำลังจะไปถึงที่หมาย
กลับมาแล้วน้องพี่กลับมาแล้วนี่ต้องลงไปข้างล่างเล่นต่อสักหน่อยนะเฮ้ย มันอยู่ไหนกันนะ อืมเพื่อนอยู่ตรงนั้นลงไปก่อน ลงมาข้างล่าง ชื่อกลางร่ม เฮ้ยเจอละเจอละกูเจอละเจอมาละ เฮ้ยลงกันดิลงกันดิเออเอาเฮ้ยเดี๋ยวลงไม่ตรงหลังคาหลังคาลงตรงไหนเอ้ยเล็งแป๊บ อ้าวจะมันลงเข้าไปข้างล่างแล้วยิงไม่โดนด้วยนะครับ ไปครับน่าจะมาทางนี้แหละจากส่งละเฮ้ยสวัสดี ยิงไปโดนยิงไปโดน reload reload แป๊บนึง ไปครับต่อ อ๋อหลบไปละ นี้ต้องเคลี้ยงระเบิด ขว้างไปละ มาไม่มาไม่มาแล้วทับไปดีกว่ากูไม่อยู่ดีกว่าเว้ยไปอยู่แล้วเว้ย มาดูข้างในก่อนนะครับฟู่ reload แป๊บหนึ่ง ไปต่อเฮ้ยข้างหน้าใช่ไหมมีคนยิงกันเอ้ยฉันเห็นคนนะฮะยิง เอ้ยยิงโดนยิงโดนโอ้โหตายเลยนะครับผมอ้าวเฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย เออยิงเข้าไปก่อนนะ เออไปเก็บก่อนเด้ออ้าวจะชุบเหรอจะชุบเหรอชุบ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 เหรอชุบขึ้นมาแล้วไงต่อน้อง ชุบมาแล้วก็ตายดิครับพี่ ขึ้นมาดูลาดแล้วข้างบนนะดีกว่าว่ามีใครยิงกันอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเห็นอยู่ข้างล่างแถวนี้นะเฮ้ยเจอยิงเลยนี่ไงโดนไปก่อนโดนไปก่อนแล้วก็เออมีคนมีคนอ๋ออ๋อไปไหนแล้ววะเออช่างมันก่อนยิงเอาซ้ำก่อนซ้ำก่อน เฮ้ยผมว่าเห็นคนอยู่ข้างล่างแล้วต้องลงไปละเอาเลยเอาเลยพี่ซียิง เอ้ยยิงไปโดน ยิงเอาเฮ้ยวิ่ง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 เอาแป๊บนึงแป๊บนึงนึงยิงกัน อยู่ไหนวะเอาเอาวิ่งบนกล่องอ่ะกูก็ดักเลยรออะไร ไป เรียบร้อยครับ จี จี Easy Sport ครับโอ้เออเก็บของอย่างสบายใจเลยเว้ยเก็บของเว้ย มีอะไรเก็บปะวะเฮ้ย snipe หรอไม่เอาดีกว่าเติมเกราะแป๊บนึง มีปืนอะไร เอส เอ็ม จี เหรอมี scope ด้วยอันนี้ก็ สอง ดี ดิน้องโอ้เฮ้ยนี่มันเอา SCAR ดีกว่า ไม่ใช่ เอ็ม สี่ นี่หว่า SCAR เออตอนแรกมันเห็นเป็น SCAR งงงง ไปกันต่อนะครับเฮ้ยน่ามีคนลงยิงกันเฮ้ยยิงยิงเฮ้ยยิงไม่โดนอืมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขอรีก่อนขอรีก่อนขอรีก่อนเออหลังมาหลังมาหนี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 วิ่งขึ้นมาข้างบนก่อนจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อ่าขอมาเช็คตรงนี้อีกทีนึงแล้วกันนะมันอยู่ตรงไหนกันเออแม่งอยู่ข้างบนใช่ไหมโอเคโอเคกูลงลงอยู่ข้างบนกูก็ไปดิครับรออะไรอยู่ข้างบนกูก็ลงดิวิ่ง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 ก่อนวิ่งลงมาก่อนวิ่งลงมาก่อน อ่า ยังไงต่อดีวะ เรียกกดอะไรมันกดมั่วเลย ตอนนอนนะจ้าตอนนอนจอนจอนเฮ้ยนั่นมันคนนี่หว่าหลบหลังต้นไม้แป๊บนึงเออยิง ยิงโดนยิงโดนหลบหลังอ่ะเดี๋ยวยังยังเฮ้ยยังไงล่ะครับครับผมครับโดนไปดีน้อง อือหือชิวๆสดิวชิวๆเติมเกาะแป๊บ แล้วก็เดินมาแถวนี้แล้วก็เดินออกมาเฮ้ยจ้าเอ๋แป๊บนึง reload ก่อนยิง ยิงลมคมกิบยิงลมคมกิบไว้น้องโอ้โห เฮ้ยยิงไม่โดนเลยเฮ้ยหลบหลังต้นไม้เอ้ยไม่ใช่หลบหลังกำแพงมันจะไปเอ้ยระเบิด แล้วแล้วมันทำไมเล็งรอ แล้วก็ยิง ออกมาทำก็ตายดิครับชิวชิวชิวเอ้ยกระโดดกระโดดดิว่าเออ ฮึบปุ๊บเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นคนเดี๋ยวนะ น่าหันใช่ด้วยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน รอดูรอดู ยืนนิ่งอย่างนี้ก็เสร็จดิครับ ฮัลโหลปัง ไอ้เหี้ยตายเลย อ่ามีใครหรือเปล่าวะ เช็คสภาพเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอหาจุดจอน หัวไปดีน็อกไปดีน็อกไปดีน้องเฮ้ยเอ้ย ขอระเบิดระเบิด ยัดไปเลยละกันเล็งก่อนนิดนึงเฮ้ยโดดลงมาทำไมล่ะเฮ้ยคน ปังโดนโดนตัวโดนตัวโอ้โหเหี้ยวืด เชี่ยขึ้นกลับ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  คือชึบเติมกรอบแป๊บหนึ่งหันลงไปเฮ้ยสวัสดีจะเอตัวเองน็อกไปดิน้อง โอ้ยหลบอีกแล้วหลบอีกแล้วเอาหลบมันเอาระเบิดไปก่อนแล้วกัน ปาไปเล็งนิดนึงก่อน วิ่งหนีออกมาเฮ้ยสวัสดีจ้าขอยิงหน่อยเฮ้ย จะหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอปั๊มเกาะก่อนขอเติมเกาะก่อนยิงต่อ ยิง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 โอ้โหโอ้โหสไนกูเอาสไนที่วัดเลยแล้วกันสไนเอาหายไปไหนแล้ววะยิงเลยยิงเราคมเก็บไปหนึ่งนัดยิงเราคมเก็บไปสองนัด ยิงเราคมเก็บไปสามนัดยิงเราสามโอเคโดนน็อกอยู่น็อกอยู่เกิดว่าจะโดนไปสามนัดแล้วเติมเกาะแป๊บนึง เติมเกาะแป๊บนึงอ่าฮะขอซ้ำขอซ้ำเออมีคนมามีคนมามีคนมาซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ได้มีคนมามีคนมามีคนมาซ้ำไม่ได้ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน หลบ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 วิ่งมาหลบวิ่งมาหลบตรงนี้ก่อน ต่อมาข้างหลัง เออโอ้โหมันก็ตึงเกินมันก็ตึงเกินฝั่งนู้นมันก็ตึงเกินแป๊บนึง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 เออมีคนอยู่ข้างหน้าอีก แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โห โอ้โหมันก็ตึงเกินปั๊มแป๊บหนึ่งปั๊มก่อนกูขอปั๊มก่อนอย่าเพิ่งซับ โอเค แม่ร้องเลยโอ้โหมันยืนยิงชิวๆเลยว่ะดูดิ โอ้โหเต็มหัว ถูกกำจัดอันดับที่สิบสอง เรียบร้อย เปลี่ยนไปเล่นมอสพิกดีกว่า
Change your mags.